สวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ วิถีอีสาน อาหารพื้นบ้าน จากทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ของอีสานบ้านเฮา ที่เคยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณ ตั้งแต่สมัยพ่อสมัยแม่นะครับ เลี้ยงลูกจนใหญ่มาโดยบ่ต้องมีเงินก็สามารถอยู่กันได้ ปูปลานาน้ำที่เคยอุดมสมบูรณ์ ปัจจุบันแทบบ่เหลือแล้วครับพี่น้อง เคยลงลีลงตอน อยู่ไฮ่อยู่นา ใส่ลอบใส่ไซ ใส่เบ็ด ใส่มอง ปัจจุบันนี้บ่เหลือแล้วครับ เบิดแล้วล่ะนะครับ จากหอยปัง หอยโข่ง แมงอีด แมงจีซอน แมงจีนูน หอยนะครับ แล้วก็ปูปลากบเขียด ที่เคยอุดมสมบูรณ์ ปัจจุบันนี้บ่เหลือแล้วครับ รวมทั้งเห็ดนะฮะ เห็ดตามโคกตามป่าก็บ่เหลือแล้วครับ เห็ดก็ถูกตัดโค่นลง กลายเป็นป่ายางป่าอ้อยเบิดนะครับ ไฮ่นาก็เต็มไปด้วยสารเคมี ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลง สุดท้ายลูกหลานเฮาก็บ่ได้กินหยังนะครับ ต่อไปในข้างหน้า ต่อไปก็เป็นตกเป็นทาสของนายทุนโดยหลีกเลี่ยงบ่ได้ ได้กินหมูกินปลาแค่พันธุ์เดียวนะครับ ที่เขาเป็นเจ้าของเท่านั้น ปลูกผักก็ต้องปลูกในพื้นที่เขาเป็นเจ้าของเท่านั้นนะครับ ที่สนองต่อสารเคมี ก็เลยอยากให้พี่น้องมาเบิ่งครับ นี่แหละครับ ผมเลยรวมภาพมาให้เบิ่งครับว่า อาหารบ้านเฮาแต่กี้มีหยังกินแน่นะครับ หลากหลายครับ อาหารก็บ่ต้องซื้อ มีขาย มีกิน มีหาได้ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ผมเห็นภาพตรงนี้แล้ว คิดฮอดอดีตพี่น้อง คิดฮอดอดีตสมัยเป็นเด็กน้อย เข้าป่าก็ได้กินเห็ด ลงนาก็ได้กินปูกินปลา ปัจจุบันนี้บ่มีหยังครับ เข้าแต่ตลาดอย่างเดียว กินหมูกินไก่กินปลา บ่กี่สายพันธุ์ โดยเฉพาะสายพันธุ์ที่เขาเป็นเจ้าของนะครับ ผูกขาดอาหาร ผูกขาดเมล็ดพันธุ์ ผูกขาดทั้งรัฐบาลครับ เขาเป็นเจ้าของทุกรัฐบาล ปัญหาก็คือ ธรรมชาติพังครับ ดินตาย จากปุ๋ยนะครับ อันดับแรก ปุ๋ยเคมีนี่แหละนะฮะ จากปุ๋ยเคมีเฮ็ดให้ดินตายดินด้าน ไส้เดือนบ่ยั่งครับ คือไส้เดือนเป็นอาหารของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เฮ็ดให้ดินดี ปลูกหยังก็งาม ปูก็กินไส้เดือน กบก็กินไส้เดือน ปลากินไส้เดือนครับ สมัยแต่กี้ ปัจจุบันนี้นายทุนอพยพมาจากเมืองจีน ครอบงำประเทศไทยหลายสิบปี สุดท้ายตอนนี้คือพี่น้องเห็นนั่นแหละครับ มันก็เลยให้อาหารบ้านเฮา ขนาดเฮาเป็นผู้ผลิตอาหารแท้ เฮาต้องซื้อของเขากินครับ สุดท้ายก็ตามมาด้วยสารพัดโรคนะครับ มื้อนี้ผมก็เลยเบิ่งคลิปหนึ่งครับ มีคลิปหนึ่งที่ผมเห็นชาวฝรั่งครับ อังกฤษนะครับ ที่มาอยู่บ้านเฮานี่แหละ เขาก็มาพลิกผืนแผ่นดิน ให้ดินดี ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มาฟังครับว่า เป็นจั่งใดแน่นะครับ เป็นหยังเขาก็ต้องบำรุงดิน ไปเบิ่งครับ
ปุ๋ยทางการเกษตรที่เขาใช้กันเป็นปุ๋ยสารเคมีเนี่ย อย่างเช่นที่เจนรู้จักนะ มันจะมี NPK แล้วพวก NPK มันคืออะไร
ก็เป็นปุ๋ยวิทยาศาสตร์ NPK ก็มันมีหลายสูตร เช่นปุ๋ยยูเรีย มันเป็น 4600 หมายความว่ามีแต่ N มีแต่ไนโตรเจน มันสะดวก แต่มันมีข้อเสีย หนึ่งก็คือปุ๋ยวิทยาศาสตร์มันจะทำให้เชื้อรา มันจะทำให้แบคทีเรีย แล้วก็มันจะทำให้ไส้เดือนตาย และน้อยลง
โอเค
โอเค มันเปลี่ยนความกรดของดิน
มันเปลี่ยน pH ของดินแล้วทำให้เกิดปฏิกิริยาบางอย่างที่แบคทีเรียหรือเชื้อราเหล่านั้นจะไม่ชอบอยู่ แล้วไส้เดือนก็จะหนีไปเลย
ใช่ และมีแบคทีเรีย เราไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ เมื่อปุ๋ยวิทยาศาสตร์ลงไปในดิน แล้วก็ละลายในน้ำในดิน พืชดึงขึ้นมาง่ายมาก
อ้าว ดึงขึ้นมาก็ดีสิ
ก็ดี แต่พวกเชื้อรา พวกแบคทีเรียมันจะตาย
มันไม่อยู่แล้ว
มันไม่อยู่แล้ว แล้วก็เราต้องใส่เรื่อยๆ อ๋อ โอเค เราต้องออกเงินเรื่อยๆ
เราก็ต้องซื้อมาเติมเรื่อยๆ เพราะว่าพืชไม่งาม เราก็ต้องไปหาธาตุอื่นมาเติมอีก เพราะว่าแบคทีเรียแถวนั้นน่ะตายหมดแล้ว
ตายหมดแล้ว
มันเอาธาตุอื่นมาไม่ได้
ดินของเราจะแย่ ค่อยๆ แย่ลงทุกปี
อ๋อ
มันจะกลายมาเป็นทราย ไอ้ organic matter อยู่ในดิน มันจะน้อย น้อยลง น้อยลงทุกปี ถ้าเราอาศัยแต่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์
มันก็จะค่อยๆ เปลี่ยนเป็น
จนถึงปลูกอะไรไม่ได้
เรื่อยๆ
นี่ครับ ฟังแล้วเป็นไงพี่น้อง บ่แปลกใจเลยครับว่าเป็นหยังปูปลานาน้ำ ดินที่เคยอุดมสมบูรณ์เป็นหยังปัจจุบันนี้เป็นหยังคือต้องตายด้าน คือแข็ง คือปลูกหยังบ่ขึ้น ถ้าบ่ใส่ปุ๋ยเคมีก็ปลูกข้าวบ่งามนะครับ ย้อนไปเมื่อ 40 ปีที่แล้วครับ 40-50 ปีที่แล้วพุ้นละนะครับ สมัยแต่กี้ พี่น้องลองย้อนไปเบิ่งเด้อครับ ปูปลานาน้ำหลายๆ ว่าจะลงท่งบ่อึดครับ ไส้เดือนเต็มถนนเวลาฝนตก ปลาตามข้างทาง สมัยก่อนเป็นทางลูกรัง ทางเกวียนนะครับ ปลาบืนขึ้น เก็บเป็นได้เป็นกระสอบกระสอบ ปัจจุบันนี้บ่เหลือแล้วครับ ฝนตกมาก็มีแต่สารเคมีชะล้างลงไป จากภูเขาลงมาตามท่งไร่ท่งนา เต็มไปด้วยยาฆ่าหญ้าครับ อยู่ป่าอ้อยป่ายาง เต็มไปเบิด คนก็ตายผ่อนส่งครับ ตายด้วยโรคต่างๆ ความดัน เบาหวาน มะลงมะเร็ง สารพัด ปัจจุบันนี้ก็ติดเชื้อในกระแสเลือดครับ ที่มาก็คือยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลงนี่แหละนะครับ หมอก็วินิจฉัยว่าติดเชื้อในกระแสเลือด ไหลตายหมู่นี้นะครับ จากสารเคมีทั้งนั้นนะครับ ที่รัฐบาลบ่เคยมาสนใจ เพราะรัฐบาลกับนายทุนก็คือตัวเดียวกันครับ รัฐบาลกับนายทุนคือคนคนเดียวกัน เอื้อกันเองนะครับ บ่ว่าไผมาเป็นรัฐบาล ก็นายทุนกลุ่มนี้แหละครับ ซื้อทั้งเบิด ออกนโยบายให้เขามาบังคับใช้ให้เกษตรกร บังคับให้ปลูกอ้อยปลูกมัน โดยเอาเงินมาอ้างมาล่อนะครับ การศึกษาคือกัน ก็ส่งเสริม บังคับให้ลูกแต่น้อยๆ เรียนอนุบาลเพื่อมาเป็นแรงงาน เป็นทาสของนายทุนนะครับ จากลูกหลานตะกี้เด็กน้อยเขาก็ม่วนอยู่ไฮ่ไถนา จับกบจับเขียด ปัจจุบันนี้บ่ฮู้จักครับ ปัจจุบันนี้พ่อแม่ก็บ่ให้ลูกให้หลานเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือตะกี้แล้ว ให้เรียนอย่างเดียวนะครับ ตะกี้เป็นเด็กน้อยก็ม่วนนำการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ซอยพ่อซอยแม่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ปัจจุบันนี้สังเกตเบิ่งเด้อครับ เลี้ยงด้วยมือถือกัน บ่มีดอกครับที่ลูกหลานมาอยู่ในขี้ตม อยู่ไฮ่อยู่นา ก็เลยสร้างค่านิยมผิดๆ ให้กับลูกหลานในอนาคตข้างหน้า ต่อไปที่ไร่ที่นาก็กลายเป็นของนายทุนครับ เป็นของนายทุนที่เขาเป็นเจ้าของเท่านั้น ที่เขาเป็นมีเงินกว้านซื้อ ว่าง่ายคือเฮ็ดให้จนครับ เฮ็ดแล้วก็จนแล้วก็แจก เพื่อทวงบุญคุณนะครับ เฮ็ดให้จนแล้วก็แจก แจกเงิน แจกเงินก็บ่ไปไสดอกครับ แจกเงินก็มาซื้ออาหารของนายทุนกินคือเก่า เขาวางแผนมาแยบยลครับ ที่เฮาบ่สามารถฮู้ได้ ถึงฮู้แต่ก็บ่สามารถเฮ็ดหยังได้ครับ ทุกนโยบายการแจกเงินก็คือแจกเงินไปตกใส่กระเป๋าของนายทุนนะครับ ให้กลุ่มเจ้าสัวทั้งหลายแหล่ ที่เขาเป็นเจ้าของอาหาร เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์หลายๆ อย่างครับ แจกเงินก็บ่สามารถมาซื้อของชาวบ้านได้ นี่ครับ แต่กี้แต่ก่อนก็สมัยแต่กี้บ้านเฮาก็อยู่กันได้ โดยบ่ต้องมีเงินก็อยู่กันได้ ปัจจุบันบ่มีเงินอยู่บ่ได้ครับ เพราะว่าต้องซื้อกิน แจกเพื่อให้มาซื้อกินนะครับ แทนจะแจกเพื่อให้มาปลูกผักเลี้ยงสัตว์กินเองนะครับ บ่มีครับ แจกเงิน ให้เงินเดือน เพื่อมาให้มาซื้ออาหารของกลุ่มทุนนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจั่งใดว่างๆ สิมาเว้าให้ฟังครับว่าทุนสามานย์มันเลวร้ายส่ำใดนะครับ ครอบงำประเทศไทยเป็นมะเร็งร้ายให้กับลูกหลานในอนาคตข้างหน้า นี่ครับ ภาพนี้ก็อยู่ประเทศลาวครับ แขวงคำม่วนนะฮะ ปัจจุบันยังมีหลงเหลืออยู่ครับ ผมก็เลยภาพมาประกอบเรื่องว่าสมัยตะกี้บ้านเฮาก็อยู่กันแบบนี้ ก็มีความสุขดีครับ มีความสุข ลูกเต้าก็อยู่กับพ่อกับแม่ กินอาหารปลอดสารนะครับ ไปแล้วครับพี่น้อง เจอคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
เห็นบ้านคนอยู่พุ้น
พุ้นบ่
แม่นครับ
เขามาว่าหั่นบ่
แม่น โอ้โห วิวนะ
เหลืองๆ คือเป็นนาข้าวแม่นบ่ตรงนั้นนะ
ครับ เป็นไฮ่ข้าว
ไฮ่ข้าว คนมันกำลังเกี่ยวอยู่นั่นแม่นบ่
ครับ
เขาผ่านบ่
บ่ผ่าน บ่ผ่าน เขาบ่ได้ผ่านลงไปพุ้น
โอ้ ใหม่ๆ สดๆ เลย อันนี้ปลาหยังเนาะนี่
ปลาอันนั้น ปลาอีโฮ
ปลาอีโฮ ปลาอีโฮ เป็นปลานิลบ่นี่
มันแหละปลานิล โล 25 ปลานิล
โอ้ อันนี้ปลาตอง
นั่นแหละ
อันนี้ปลาหลาด แม่นบ่ ปลาคัง อันนี้ 3 โล 800 บาท ขายจังได๋
นี่หว่า กิโลหนึ่ง 50 พัน
50 พัน เอามาแต่ไสนี่
ตัวนี้หว่าน้ำงื่น
50 พัน เงินไทยเท่าไหร่เนาะ
เงินไทยหว่า 180
อ๋อ 180 บาท อ๋อ ปลาหยังเนาะนี่ ปลาหยังเกาะ
เกล็ดแรด ปลาเกล็ดแรดตัวนี้
ปลากินแรด
เกล็ดแรด
เกล็ดแรด
อันนี้เป็นปลานะ นวลจันทร์
ปลานวลจันทร์ นี่ปลากด
ปลากด นี่ปลาตอง
ปลาตอง
ปลาตอง ปลาปีกไก่
ขายจั่งใดเนาะนี่
นี่บ่
เป็นโลบ่
นี่เป็นโล โลละ 25 ครับ นี่โล 30
มันไปถืกหยังมา
ถืกมอง
ถืกมอง เขาไปหาช่วงใด
ไปหาช่วงที่ว่ายามน้ำขึ้น ยามน้ำขึ้นจากฝั่ง
หาซุมื้อบ่หรือจั่งใด
หาซุมื้อ ยามแห้งนี่มันน้อยๆ ปลาน้อย
ยามนี่น้อยๆ ปลาคังบ่มีบ่
ปลาคัง
นี่ปลากด กดเหลืองเนาะตัวนี้
เหลือง
อันนี้ปลากด
อันนี้ปลา
เสียม นี่มีปลากด
โอ้ มีปลาคัง
มีบ่ปลาคัง ไหน นั่นปลาค่อ
ปลาค่อ ปลาคังอะ นี่ปลาคังอะ
วันนี้มากินร้านอาหารฝั่งลาว เดี๋ยวต้มยำปลากดปลาคัง นี่ฮะ อันนี้คือก้อยปลา แม่นบ่ ก้อยปลา ก้อยปลากด อันนี้ต้ม ก้อยเนี่ยเขาลวก ลวกสุกก่อนบ่ ปลาไข่ลาบ เนี่ยบรรยากาศริมน้ำ หลังจากซื้อปลามาแล้วครับ ก็จะกินกับข้าวเหนียวนะฮะ กินอิ่มก็เดินทางต่อครับพี่น้อง ทางฮ้อนบ่ 106,000 กีบ นี่ฮะ อาหารมื้อนี้ เดินทางต่อครับพี่น้อง นี่ซ้ำนี่ล่ะ
ชิมเบิ่งบ่ ชิมเบิ่งก็ได้